อยู่เกาหลีมาสิบกว่าปี
อ๋อเป็นคนเกาหลีเหรอคะ
หลง กลับไม่ได้อะไรอ่ะอ๋อเดี๋ยวโหนี่ก็มันจะเป็นว่า
อ่ะโอเคโอเค
โอเค เราเป็นสุภาพบุรุษอยู่แล้ว
พูดอย่างนี้ ว่าแล้ว
นี่น่าจะเป็นปลาหมึกตัวผู้
เพราะ
มันมีหนวด หืม
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์งามวงวานร้านนี้ชื่อร้านว่าจูกุมินะคะ
สวัสดีครับ
เจ้าของเป็นคนเกาหลีสูตรทุกอย่างเนี่ยเจ้าของเป็นคนคิดหมดเลย
ใช่
แค่จะบอกทุกคนว่าในที่สุดก็มีคนเชิญเรามากินอาหารที่ร้านแล้วค่ะ ก็คือวันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปลองกินเมื่อกี้เขาว่าเตรียมเมนูไว้ให้เราแล้วเยอะมากเมนูเยอะมากมากแบบเขามีทั้งแบบ
ใช่เยอะมาก
à la carte ก็มีบุฟเฟ่ก็มี วันนี้คือรีวิวล้วนเลยนะ เพราะว่าเขาให้เรามากินแล้วก็จะพูดตามจริงเลยว่ามันเป็นรสชาติเป็นยังไง เพราะว่าเราก็ไม่เคยกินเกาหลีแท้ มีที่แบบให้ต้องผัดเองอ่ะเดี๋ยวนี้เราเอาเชฟมากับตัวไม่ห่วง
ให้ทำเองให้ทำ
เดี๋ยวให้ผัดให้กิน
อยู่เกาหลีมาสิบกว่าปี
อ๋อเป็นคนเกาหลีเหรอคะ
หลง กลับไม่ได้อะไรอ่ะ
อะอะไรอ่ะ
หนึ่งไปเข้าไป เยอะมาก
เยอะจริงๆ
เยอะมาก ที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะ คือเป็นบุฟเฟ่ราคาหัวละ ห้าร้อยแปดสิบเก้า
ห้าร้อยกว่าบาท
บาท เขามีหลาย rate สามร้อยแปดสิบเก้า ก็คือจะเป็นเมนูนี้
ใช่
นี่ อันนี้ สามร้อยแปดสิบเก้า แต่ถ้าเกิดแบบที่เรากินอันเนี้ยห้าร้อยแปดสิบเก้า ก็คือจะเป็นหน้านี้ เพิ่มอีกหน่อยหนึ่งห้าร้อยแปดสิบเก้า ดีกว่า
คุ้มกว่า
คุ้มมาก
เฮ้ยปลาหมึกมันน่ากินมากเลยนะ
ใช่ ที่สำคัญคือมีแซลมอนที่เรารัก แล้วก็นี่มามุงมาม่า พิซซ่าเกาหลีต๊อก ก็คือถ้าอีแทวอนเพิ่งปล่อยอะมาเดอะมอลล์งามเลยนะ คือมาจูกุมิเลย แล้วเขามีสูตรด้วยนะว่าเขามีข้าวที่ให้มาอันเนี้ย ถ้ากินเสร็จอะเขาบอกว่าอย่าเพิ่งอิ่ม
ตบท้าย
เพราะมันต้องตบท้ายด้วยการเอาข้าวลงไปผัดกับซอสที่เหลืออยู่ในกระทะแล้วมันจะอร่อยมากใช่
ข้าวไข่ปลาปะไข่ปลา
นี่ อ่ะ เธอสินพูดีกว่า น่ารัก
ไม่ผ้าเช็ดปากที่นี่ดี
ไม่ใช่ อ่ะ อันนี้คือผัดเองก็ได้ ให้พนักงานเขามาผัดให้ก็ได้
ปลาหมึกเขาดูแบบน่ากินมากอ่ะ
ใช่ใช่
แบบแน่นๆอวบๆขาวๆปลาหมึกปลาหมึก
อันนี้พูดถึงปลาหมึกเหรอ
หืมหอม
ยืนไหมยืนไหม
จะได้ดูเป็นแบบเชฟมืออาชีพ
จริงเหรอ
เออ อ่ะนี่น้ำจิ้มของเขา น้ำจิ้มก็คือสามารถทานแบบว่าเป็นจิ้มแบบกับอย่างอื่นก็ได้ หรือว่าจะเอาน้ำจิ้มลงไปผัดด้วยก็ได้
นี่ใส่ได้เลยนี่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 
อ่า อุ้ยอยากลองชิมน้ำจิ้มว่าน้ำจิ้มรสชาติเป็นไงอ่ะ
อ๋อน้ำจิ้มต้องเยอะเฮ้ยโอ้โหสีมาแล้วว่ะ
อืม ซอสก็คือแบบว่าเกาหลีแท้ๆ ถ้าซอสแห้งแล้วเริ่มใส่แบบวัตถุดิบที่เราอยากจะผัดได้เลย ไป มีเนื้อด้วยนะทุกคนสีแดงก็คือหมู อือ อันนี้คือที่สามารถทานได้เลยเนี่ยพวกนี้ก็คือสามารถทานได้เลยแซลมอนแซลมอนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกที่ต้องเอาลงไปผัดอยากลองอันเนี้ยลองก่อนได้ปะรามยอน ก็คือรามยอนที่เลขาคิมเขาทำให้ท่านประธานกินตลอดตลอดอะนะถ้ากินปั๊บเราจะรู้สึกว่าเราเป็นเลขาคิมเลย อร่อยนะ
แต่ถ้าเอาจริงสายเนื้อก็เนื้อดีมากนะ
เนื้อเออ
เนื้อคือแทรกมันแบบ
มาจากออสเตรเลียค่ะ
โอ้เราจ่ายแค่ห้าร้อยกว่าบาท
คุ้ม
แล้วมาได้กินเนื้อออสเตรเลียขนาดนี้
เฮ้ย
ดูดิความนัวนี่ คือชีสแบบชีสดีๆเลยอ่ะ
ลองเลยลองเลย ขาชีสก็คือต้องมานะมาลองมาผัดจะสั่งชีสสั่งกี่จานก็ได้เขาเติมให้ไม่อั้นเลย
อืมเราเป็นสุภาพบุรุษอยู่แล้ว
พูดอย่างนี้ ว่าแล้ว
สุภาพบุรุษอยู่แล้ว
ว่าแล้ว ปกติไม่เคยกินแบบอย่างนี้เลยอะถ้ากินก็คือแบบปิ้งย่างปกติอาหารเกาหลีก็คือเข้าใจว่านั่นคือเกาหลีแหละแต่อันเนี้ยเจอเกาหลีกว่าอ่ะขอจิ้มอีกทีนึงลองแบบจิ้มก่อนนะ กรึบเด้ง ดี ปกติเราก็จะได้กินแต่ผักอันนี้ร้านนี้คือเกาหลีจริงใบงาเป็นการกินใบงาครั้งแรกใส่หมูด้วยดีกว่าโอ้ย ชนชนชน อันนี้คือเมี่ยงหรือเปล่า แบบนี้อร่อย ลองไข่ตุ๋นมาตอนนี้น้องเริ่มซูบแล้วตอนเสิร์ฟเขาสวยแต่มันฟีบแล้ว
น้ำยุบน้ำยุบ อือ
ควันยังขโมงอยู่เลย
เด้งๆมากอะ
เออ
แต่ข้างในร้อนมากนะดูควันออกเลย ร้อน
อืม เกี๊ยวทั้งหมดนำเข้าจากเกาหลีทั้งหมดนี่น้ำจิ้ม
feel แบบว่าคล้ายๆเกี๊ยวซ่า
วัฒนธรรมเกาหลีมาเธอ
จริงเหรอ
ชน
เปลี่ยนจากเกี๊ยวเป็นเบียร์ได้ป่ะชน อ่า อ้าวน้ำจิ้มอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อืม อืม
แน่น
โคตรแน่น
ไส้แน่นมาก
อันนี้คือไส้หนาโอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ
คิมบับค่ะคิมบับ
ครีมแบบลองไหม
อะไร อือหือ
ถ้าเราดูอีแทวอนเราจะอยากกินซุปแบบซุปเต้าหู้เพราะเขากินกันตลอด
ซุปเต้าหู้อร่อยมาก นะสดโล่งๆ
อืมอุ้ยอันนี้อันนี้เราก็เห็นไข่ม้วน
ไข่ม้วนอ๋อ
ไข่ม้วนแบบเกาหลี
อันนี้คือ feel เกาหลีแท้ๆดีป่ะ
อืม อืม
อันนี้คือ
จาจังมยอน
จะจะมาย้อน
เส้นเส้นเธอชอบมันต้องคนที่ชอบกินเกาหลีจริงๆเพราะรสชาติมันไม่ได้เป็นรสชาติแบบคนไทยเพราะเขาเกาหลีแท้
ใช่
อันนี้ก็อร่อยต่อไปลองอะไรดีอันนี้คือจับแชร์
อ่า
เป็นเส้นๆ
เออเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ หนึบหนึบ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
พิซซ่าเกาหลีค่ะ
ลองมาอันนี้ทะเล อันนี้กิมจิแต่เราลองกิมจิก่อน หน้าตาเขาเหมือนห่อหมกบ้านเราอะแต่ความจริงคือพิซซ่าตรงๆเลยก็คือมันไม่ใช่รสชาติแบบไทยอะไม่ใช่แบบจัดจ้านหรือว่าอะไรแบบนั้นอะแต่มันเป็นเกาหลีจริงๆอะ
พูดภาษาเกาหลีหน่อยได้ไหมคะ
และคำเดียวมาจิตะแปลว่าอร่อย
这是我，啊这是哈，啊这的后，你哈，啊这不话，
อะ อะไรอีก
这就啊，
แล้วโอเคโอเค
啊这给，
เป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง
啊这不，啊这嘿，
เออ
啊这咕咕。จริงๆเขาชอบปลาหมึกมากปลาหมึกเนื้อมันเด้งเด้งแบบ
โหปลาหมึกปลาหมึกดีจริงอ่ะ
ปกติอะถ้าใส่ไว้นานๆมันจะหดแต่เนี่ยเหมือนเดิมอยู่เลย
โคตรอร่อยเลยคือมันแบบดี แซ่บ เฮ้ยทำไรอ่ะ
จะซอยจุเหรอคะไม่ใช่
ไม่ใช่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 
อันนี้จะรังสรรค์เมนูให้เราเหรอ
ใช่
ขอชื่อเชฟแบบภาษาเกาหลีนะ
พักไทรอยด์
พักเทลอยซอยเย็กๆอะไรอ่ะ อ่ะเธอ
อืม
ชิมอ่ะเอาจริงปะสนุก
มันสนุกตรงที่มันได้ทำเองด้วยแต่ตอนที่เราบอกว่าอร่อยตอนแรกอะคืออันเนี้ยที่เอาไปผัดอะในเนี้ยมีสามสิบอย่างเลยนะคือเขาคิดขึ้นมาเอง
เดี๋ยวห้าว
อุ้ยเกาหลีเลยอะ
เหมือนป่ะ อืม
ปลาหมึกเลยอะ
นี่น่าจะเป็นปลาหมึกตัวผู้
เพราะ
มันมีหนวด ได้ป่ะเนี่ยได้ป่ะ
ได้ก็ได้สูตรเด็ดที่บอกว่าซอสที่ก้นกระทะก็คือซอสอันเนี้ยที่เราเอาไปผัดนั่นแหละ
ใช่
ถ้าผัดกับข้าวอ่ะจะอร่อย
เขาสายปลาหมึกอ่ะ
ต้องมา
อ๋อแต่โลโก้เขาเป็นปลาหมึกอยู่แล้ว
เออพร้อมแปลว่าปลาหมึก เราจะดูว่าสูตรเด็ดของทางร้านเขาอ่ะที่แบบว่าอย่าเพิ่งอิ่มนะรอตอนท้ายก่อน
จะไปคลุกกับซอสแล้วกินปิดท้าย
คือที่นี่สามารถ create เมนูอะไรเองได้เลย
ทำเองได้หมดเลยอืมอุ้ย
ไข่ปลาแล้วเม็ดแบบใหญ่มาก
แล้วดูดิ
เธอเริ่ม
มันมี feel แบบว่า
ติดใช่ไหม
ต้องแสะขึ้นมาแล้วแบบ
อ่า
เฮ้ย อ่ะ อืม
สุภาพบุรุษแล้วเข้าใจว่ามันจะป้อนจริงด้วยนะเมื่อกี้
ก็เดี๋ยวชอบรสเนี้ย
นัว
เป็นอะไรที่เข้ากันเฉยนะ
เขาถึงบอกว่าอย่าเพิ่งอิ่มไง
แต่ในขนาด
ไฮไลท์มันคือตรงนี้
ในขณะที่ผัดเนี่ยเราสามารถเอาหมูกับเนื้อไปผสมก็ยังได้เลยถ้าเรา
ใส่ใส่
create เองอะ
น้ำจิ้มเขามีขายนะน้ำจิ้มที่บอกเมื่อกี้สามสิบกว่าชนิดอะ
ซอสผัด แค่เอาน้ำจิ้มใส่กับหมูกับอะไรผัดออกมาเป็นเกาหลีได้แล้ว
ก็เหมือนนั่งกินอยู่ที่ร้านเลยสามารถสั่งออนไลน์ได้เหมือนกัน อันนี้คือที่สั่งออนไลน์กลับบ้าน
อันนี้เป็นไก่ใช่ chicken
แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นปลาหมึกแล้วก็จะมีน้ำจิ้มหนึ่งขวดให้ไปที่บอกเมื่อกี้
ง่ายมากเอาไปใส่กระทะจบ
นึกอะไรไม่ออกใส่กระทะใส่ซอสจบเลย เหมือนเด็กเพิ่งจีบกันมานั่งกินบิงซูไอติมอะไรอย่างเงี้ย
อืมผงผงอร่อย เหมือนเกี๊ยวเลยอ๋อคอนเฟก
เกี๊ยว <laughs> มันคือคอนเฟกอ่ะแล้วบอกว่าเกี๊ยวอ่ะ
เฮ้ยคอนเฟก
เขาจะเอาเกี๊ยวมาใส่ในบิงซูทำไมอ่ะคอนเฟกคอนเฟกไป เฮ้ยเขามีไอติมด้วย สามารถเดินไปตักไอติมที่ตู้ตรงหน้าร้านได้เลยย้ำอีกทีคือที่เรากินกันวันนี้หัวละห้าร้อยแปดสิบเก้าแต่ใครที่แบบอุ๊ยเกาหลีน่ากินแบบว่ามีแฟนเป็นโอปป้าอยากชวนโอปป้ามากินเกาหลีแบบเกาหลีจริงๆด้วยกันเนี่ยที่นี่เขามี à la carte เหมือนกันและเป็นเมนูประมาณนี้ สำหรับนักศึกษาสาวออฟฟิศที่อยู่ละแวกงามวงวานหรือใกล้เคียงช่วง สิบเอ็ดโมงถึงสี่โมงอ่ะนี่เลยราคาดีด้วยเก้าสิบเก้าบาทเอาเป็นว่ามา
น้องสา
สิบเอ็ดโมงถึงสี่โมงคุ้มมา ไม่ต้องเป็นบุฟเฟ่มากินแบบ à la carte ได้วันนี้มาลองชิมแล้วก็คืออร่อยอร่อยแบบคนเกาหลีเกาหลีจริงๆเกาหลีเกาใจเอาเป็นว่าใครอยากให้เราไปก็ทักมาได้นะคะอยากให้ไปลองทานร้านไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะไปทานเอาวันนี้ขอบคุณจูกุมิมากเลยนะคะก็คือจูกุมิมีสาขาเดียวนะใครสนใจก็คือมาที่เดอะมอลล์งามวงวานชั้นห้าได้เลย
ครับ เดอะมอลล์งามวาน สำหรับวันนี้ จูกุมิโอเคโอเค โอเค บ๊ายบาย
อะไรมันไม่มา